สวัสดีครับวันนี้คุณลุงไอทีนะครับเรามีรีวิวนะครับวันนี้ ได้สปอนเซอร์จากทาง Shopee มานะครับก็ เป็นส่วนลดนะครับ เป็นรีวิวนะครับแกะกล่องนะครับรีวิวทีหลังนะอันนี้แกะกล่องก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้เอาไปใช้นะครับ Orsen นะครับ by Eloop นะครับ รุ่น E45 นะครับก็เป็น power bank แบบ ชาร์จ เร็วนะครับ เดี๋ยวแกะเลยนะฮะ ตัวนี้ราคาค่าตัวนะครับประมาณ799 บาทนะครับอันนี้ซื้อจากร้านไทยซูเปอร์โฟนนะครับ เราไม่รู้จะซื้ออะไรก็ลองอันนี้ละกันนะครับเห็นมีคน สงสัยกันมา พอสมควรนะครับว่ามันคุ้มไหมที่จะซื้อนะครับผมซื้อมันมีให้เลือก2สี ผมเลือกสีฟ้ามานะครับ ตัวนี้นะครับจ่ายไฟสูงสุด 45 วัตต์ซึ่งเรา ค่อยมาดูในคู่มือดีกว่านะครับ อันนี้กล่องค่อยลองแกะดูนะครับ นะครับตัวนี้เป็น ตัว power bank นะครับ ผิวสัมผัสนะครับ เหมือนกางเกงยีนแต่ว่าความจริงมันเป็นอะไรไม่รู้นะครับ ใกล้ๆใหม่นะครับก็ดูนุ่มๆตรงนี้มีปุ่มอยู่นะครับปุ่ม แบตมีอยู่ 44% นะครับ มีตัวเลขเปอร์เซ็นต์อยู่ตรงนี้นะครับ นี่ นะครับ Type C output 5 โวลต์ 3 แอมป์นะครับ 9 โวลต์ 3 แอมป์ 12 โวลต์ 3 แอมป์ 15 โวลต์ 3 แอมป์ และ 20 โวลต์ 2.25 แอมป์ ตัวเนี้ยน่าจะชาร์จ power bank ไม่ใช่ โน้ตบุ๊กได้นะครับ โน้ตบุ๊กที่ชาร์จรองรับชาร์จ 45 วัตต์ นะครับ ชาร์จที่รู Type C นะครับ อ๋อ นี่เป็น Input นี่ อ๋อ Input ก็ชาร์จเร็วเหรอ โอเค นะครับ อ้าว โอเค Output เป็น นะครับ 5 โวลต์ 3 แอมป์นะครับ Type C นะ 9 โวลต์ 3 แอมป์ 12 โวลต์ 3 แอมป์ 15 โวลต์ 3 แอมป์ 20 โวลต์ 2.25 แอมป์นะครับ แล้วก็มีรองรับ PPS ที่ 3.3 โวลต์ ถึง 11 โวลต์ ที่ 3 แอมป์ น่าจะชาร์จเทอร์โบได้นะ เดี๋ยวลองดูอีกทีหนึ่ง นะครับ ส่วน Output ที่ Type A นะครับ ก็สูงสุด 10 เท่าไหร่เนี่ย 12 โวลต์ 3 แอมป์ ก็ 36 วัตต์นะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยว ดูของในกล่องนี้ก่อนนะครับ ของในกล่องตัวนี้มี อะไรบ้าง ซองใส่นะครับ เก็บไว้เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมไป สาย USB นะครับแบบ C to C นะครับ น่าจะดีอยู่นะครับเดี๋ยวลอง คือที่วัดไฟผมหาไม่เจอนะครับบอกไว้ก่อนเลยนะครับอย่างมากก็อาจจะอัดคลิปเป็นแล้วก็มีคู่มือนะครับ ก็ดูดี นะครับ คู่มือครบโอเคในเนี้ยในกล่องหมดแค่นี้แหละ กลับมานะครับ ตัวนี้เสียบชาร์จ Type C อยู่นะครับ นี่ นะครับแล้วก็ เสียบ C to C นะ Poco X3 นะครับตัวนี้ นะครับก็ รองรับชาร์จเร็ว 33 วัตต์นะครับแต่ว่ามันไม่ถึงหรอกผมรู้ นะครับ ก็ได้ราวๆ23 วัตต์นะครับ เกือบ23 วัตต์ นั่นนะครับ23มาขึ้นละขึ้นมาอีกละ23กว่าประมาณนี้ประมาณ23 วัตต์นะครับสำหรับ Poco X3 NFC ตัวนี้นะครับที่รองรับ33 วัตต์ นะครับ ต่อมานะครับก็คือเมื่อกี้มันเป็นรู Type A ไม่ใช่เมื่อกี้เป็นรู Type C นะครับ มาลองไปดูที่รู Type A บ้างนะครับเป็นยังไง โยนสายทิ้งไปนะครับหาสาย Type A แป๊บหนึ่ง Type A เนี่ยมีเอา1กับเอา2นะครับผมเทสที่เอา1แล้วกัน นะครับ เท่าไหร่ ตอนนี้15 กว่าๆนะครับ ประมาณนี้ก็คือ Type C เนี่ยจะแรงกว่านะครับแต่ว่าก็จ่ายไฟ9โวลต์ได้แหละ นะครับแต่เมื่อกี้มันจะได้2แอมป์กว่าเลยเนาะนะครับ มาดูที่สายก็เหมือนกันครับ 8.4 แล้วก็ 1.5 นะครับ เดี๋ยวมาดูขาชาร์จเข้า ต่อนะครับ ผมจะเอาตัวนี้ นะครับ วางไว้ คือ in เนี่ยเขาใช้ได้แค่รู Type C นะครับเพราะฉะนั้น ลองที่ C to C ก่อนเลยครับ ตัวชาร์จเข้าเป็น Baseus GaN นะครับ จืบเข้าไป จะซื้อ eLoop มาใช้อีกตัวหนึ่งก็ยังไม่ได้ซื้อนะครับ ดูไฟเลย 20 โวลต์ 2.5 ชาร์จเข้าโคตรไวครับชาร์จเข้า 42 วัตต์ 42.3 วัตต์ นะครับ ชาร์จเข้าโคตรไวครับ 20 วัตต์ 20 โวลต์นะครับ 20 โวลต์ 2 แอมป์ เดี๋ยวลองเปลี่ยนดูบ้างนะครับ เป็นลูก2เหมือนกันนะครับ 20 โวลต์ เปิดมาก็ 20 โวลต์เลยนะครับ แต่ตัวเนี้ยวัสดุแกนเนี่ยรู2มันจะไม่ได้จ่ายไฟแรงเท่ารู1นะครับ โอเค ตกใจเหมือนกันนะครับ เจอ 20 โวลต์เข้าไป <laughs> ก็ เร่งด่วนมันก็โอเคครับ ชาร์จ 20 โวลต์นะครับ เข้าไป 40 วัตต์นะครับ แป๊บเดียวเต็ม คือ USB A มันก็จะเป็นอย่างนี้แหละนะครับ ไม่ขึ้นนะครับ เพราะว่ายังไม่ได้เสียบ ลืม ถ้าเอา A to C นะครับ เสียบ ก็ ราวๆ20 วัตต์ นะครับ เพราะฉะนั้นแนะนำใช้เป็น C to C นะครับ มันรองรับ PD 20 โวลต์ เพราะฉะนั้น สบายครับ ใครสนใจก็นะครับ ลองไปหาดูร้าน นี่ผมซื้อร้านไทยซูเปอร์โฟนมา 799 บาทนะครับ แถมสาย C to C เส้นหนึ่ง แล้วก็มีซองใส่นะครับ Input เนี่ย ไม่มีข้อสงสัยนะครับ Input เนี่ยโหดมาก นะครับ เมื่อกี้ขึ้น 20 โวลต์ 2.25 แอมป์แป๊บหนึ่งด้วยนะครับ ก็ แต่ว่า Output เนี่ย ก็อย่างที่บอกก็คือ ต้องหาที่มันใช้ได้กับเขานะครับ มันไม่ได้เหมือนกับ ทาง ไม่ใช่ มันเหมือนกับฝั่งของที่ชาร์จนั่นแหละนะครับ เพราะว่า มันไม่ได้รองรับเหมือนกันนะครับ โปรโตคอลมันคนละโปรโตคอลไอ้ตอนเวลาชาร์จเข้าเนี่ยมันตัวนี้มันรองรับใช่ไหมพอดีกับตัว ที่ชาร์จมันก็จะชาร์จได้นะครับ ส่วนมือถือเนี่ย ไม่ว่าจะ Poco X3 เนี่ยมันใช้ไม่ได้ก็คือมันไม่แค่ คำว่าใช้ไม่ได้ก็แค่มันใช้ เป็นชาร์จโวไม่ขึ้นนะครับ ก็ได้ถึงแค่ 23 วัตต์ เพราะฉะนั้นมันก็ เลยไม่ได้ ถึงนะครับ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับ Orsen E45 นะครับ ราคา ประมาณ 800 นะครับ ไม่ถึง 800 ดีนะครับ รวมส่งก็ 800 นะครับ ก็ไปลองหาซื้อกันได้นะครับ ใน Shopee Lazada JD Central นะครับ วันนี้ขอบคุณที่รับชมนะครับ ก็ รอรีวิวตัวใหม่ๆกันนะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ